ส่งมอบความสุขต่อกับหนุ่มน้อยจากเมืองร้อยเอ็ดครับกับเจ้าของผลงานเพลง
ชู ขอบคุณนะครับขอบคุณใบ
แฟนแนวใดครับและผลงานเพลงล่าสุดครับ
อันนี้งานใครครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณใบจากแม่ขวัญด้วยนะครับขอบคุณครับ
โตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดี เอฟ ซี น้องยูด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องยูริทุกๆท่านเลยนะวันนี้ที่เดินทางมาถึงในงานนะครับผม meeting ใช่ไหมฮะ happy หนึ่ง year อ่า จะล่มเด้อ
เป็นคนเริ่มจีบเจ้าก่อนเขาตั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พ่อไก่ลูกไก่ มาลูกไก่มาลูกไก่เจี๊ยบ ลูกไก่อย่างไม่ใหญ่ก็ข่อยเลยบัดนี้ เบิ่งเนี่ย <laughs>
จำได้ไหมเนี่ยหน้าเวทีบ่อยเลย
จำได้ทุกคนครับ วันนี้สวัสดี เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้ที่มารับชมนะครับผมงาน meeting นะครับผมร่วมทานอาหารเย็นพบปะสังสรรค์แฟนคลับน้องยูริโดยตรงนะครับผมบานหักน้องยูริบานหักต่างๆมือนี้นะครับผมเดินทางมา พบปะน้องแสดงความยินดี นะครับผมกับน้องยูริที่มาอยู่ค่ายถึงหนึ่งปีแล้วนะครับผม ขอบคุณบอสโน้ตด้วยนะครับวันนี้มาจากสิงคโปร์แล้วใช่ไหมฮะมีรอช่องไหมฮะ ไปเขาไป happy ending กับลูกๆทักทาย เอฟ ซี ที่รับชมทางบ้านด้วยวันนี้เป็นวันถือว่าวันวันดีวันรวมพลรวมพลคนรักน้องยูรินะครับมือนี้มือนี้กระหลายยางพันยางพี่น้องเกิดขึ้นเหตุการณ์ในสังกัดโตเกียวเฮาฟินขอกฟินขับเฮามือนี้จะสิเบิ้งช่องในนั่นละเฮากระไดนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรา บอกเลยว่าเราได้รับประทานแจ่วฮ้อนเนื้อหมูอร่อยๆกันนะครับผมพร้อม กิจกรรมสุดพิเศษกับน้องยูริแล้วก็แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดบางคนบินมาบางคนนั่งรถมาบางคนเดินมาเพราะบ้านอยู่ตรงข้ามนี่ก็มีนะครับผมอภิธีกรเขาคือไปเฮ็ดงานคือมาใส่ฉันเฮ็ดงาน เฮ็ดระบอกอ๋อเออกันเดี๋ยวบอสก็จะเดินทักทาย เอฟ ซี ตอนนี้คนดูแล้วสดเท่าไหร่กดและกดแชร์ บรรยากาศของเราจะอยู่นะครับผมในค่ำคืนนี้บรรยากาศเรื่อยๆเลยมีการร้องเพลงมีการพูดคุยแล้วก็ มีการผูกข้อต่อแขนรับขวัญน้องยูรินะครับผมซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เรามาในธีมอะไรสีเหลืองๆดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวันเหลืองๆน่ารัก เป็นสัญลักษณ์ของความสดใสสดชื่นนะครับผมกับน้องยูริวันนี้ เอฟ ซี ก็เดินทางมากันหลายคนบางคนมาครั้งแรกไม่เคยมาก็มีบางคนมาเจอน้องครั้งแรกก็มีนะครับผมใครอยากดูไลฟ์สดนะครับผมสามารถรับชมได้ในกลุ่มพิเศษ อี พี ได้เลยที่ปักหมุดลิงก์เลยนะครับผม support พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกในค่ำคืนนี้ฝากว่าเรื่องเฮามันเฮละห้าเราได้จังเลยนี่อืม วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็รับชมบรรยากาศฟังเพลงเพราะๆนะครับผมกับน้องยูริแล้วก็ทีมงาน วันนี้ได้ยินข่าวว่ามีโชว์ใช่ไหมใช่ไหมฮะมีโชว์พิเศษเซอร์ไพรส์ด้วยจากคณะเพชรนนตุนว่างั้นเออ มากหลายเพชรนนตุนเอลซี่มากหลายวันนี้มีโชว์ใหม่แล้วก็มี พิเศษเซอร์ไพรส์บนเวทีนะครับผมกับ เอฟ ซี ที่เข้ากลุ่มรับชมกันในวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณเลยวันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องยูริทุกๆท่านที่จัดงานขึ้นมาวันนี้ได้อย่างน่ารักอบอุ่นสวยงามวันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ เอฟ ซี ของน้องยูริทุกๆคนเลยที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรด้วยความรักความเอ็นดูน้องนะครับผมความรักความเมตตาความเอ็นดูเกิดงานนี้ขึ้นมาทุกๆคนรวมแรงรวมใจกันบางคนลางานบางคนหยุดงานมาเออบางคนก็หิวข้าวมาไม่ได้กินกำลังกินอยู่ทั้งนี้ก็มีนะผมกินข้าวผัดไปแล้วจานบักแง่นึง ไม่ได้กินข้าวมาได้เฮียนเห็นมาไม่อยู่นี่มีข้าวผัดมาสั่นกันเลยไม่ได้กินข้าวมา เรามากินแจ่วฮอนเป็นไงบ้างพี่โน้ตวันนี้บรรยากาศ คุณก็ยากแต่คุณก็ยังมาอยู่วันนี้
ใช่ ต้องรีบกลับไป เพราะที่ร้านก็มีคอนเสิร์ตเบิ้ลเพราะว่าถ้าไม่ใช่ยูริก็คงไม่ได้มา อยากมาเจอบิ๊กด้วยไง เราไม่เจอกันตั้งนานแล้วนะ
เออเห็นบ่ล่ะพี่น้องเมื่อนี่คือแปนแบนดีเถอะวะไปกลับมาจากสิงคโปร์เป็นนางขาวๆเนาะ สงสัยเปรียบทำอะไรมาฝั่งนี้นะครับผมเป็น เอฟ ซี นะครับผมกำลังทานอาหารอยู่ขออนุญาต ถ้าเกิดเห็นใครก็ระวัง คำข้าวมันใหญ่ๆก็อาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับ มาจากกรุงเทพ บอกแล้วว่าวันนี้มาด้วยความรัก ถ้าไม่รักก็ไม่มา เพราะว่าไกลแสนไกลนะครับผมวันนี้เครื่องเสียงจากน้องใหม่ ระบบ sound อันดับหนึ่งขอนแก่น ระบบดีเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐาน บุฟเฟ่เครื่องดื่มตรงกลางใช่ไหมครับ อันนี้คือบุฟเฟ่ใช่ไหมนี่ปาดมีเครื่องดื่มด้วย มีทุกชนิดเลยวันนี้นะครับผมระวังแม่แม่หงายท้องปิ้นนะ โรเบิร์ตไหมนี่โรเบิร์ตอยู่ ปิดไปก่อนเดี๋ยวเขาจะเห็นเออมื่อนี้ด้วยรักและแรงเชียร์แรงใจ พี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมา เต็มอัญญะที่ร้านแจ่วฮ้อนครัวคุณนายนะครับผมอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับกำลังทานแจ่วร้อนอยู่ ระวังมันไหม้นะฮะหอมห่วยๆมากวันนี้แซ่บบอแซ่บบออีเมีย
แซ่บค่ะ
บอได้ยิน
แซ่บค่ะ
<laughs> แซ่บหลายอุ้ยฝั่งนี้มีอะไรนี่ มีของที่ระทึกระจึกระใจ อันนี้เขาทำอะไรครับอ๋อเขียนคำอวยพรเหรอ แบบเขียนหัวใจใช่ไหมฮะป๊าดเขาบ้างไหนนี่ น้องยูริน่ารักมาก น้องยูริโอนโตนมากก็มี อันนี้จะเป็นพิธีบายสีผูกแขน สวดพิธีมาแล้วเป็นอย่างดี เพิ่นสวดมนต์ขลังมาแล้วร้อย เอฟ ซี เขาผูกขอต่อแขนหน่อยเลยนะครับผมบรรยากาศของงาน meeting ศิลปินหนึ่งท่านหนึ่งแรงใจแรงเชียร์วันนี้กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้เลยนะครับผมเมื่อนี้สำหรับน้องยูริโดยตรงเลยเพราะว่าด้วยบ้านฮักและก็ศิลปินที่น่ารักมาพบปะพบเจอกันครับพี่น้อง บ้านฮักผู้ใดอยากเฮ็ดกับมาเด้อติดต่ออัน ติดต่อมาเดี๋ยวจัดงานได้อันบ้านฮักผู้ใดอยากจัดแบบนี้ <laughs> อันนี้เป็นงานตัวอย่างเบ้าหลายดอก เรากลุ่มหนึ่งอืมเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเปิดอะไรนะ มีอะไรยังไงเริ่มฮะ presentation soon we อ่าอย่างก็คือ coming soon presentation โอ้ยกับบ่เคยบอกเนาะสู่เอาเลขาให้งานอยู่บ่หมู่บ้านเคยไปสกลนครอยู่ เอาไฟดับแล้วแล้วจุดถูกปะนี่อุ้ยด้านหลังรูปน่ารักมากนะครับผมบรรยากาศอบอุ่นนี่เลยได้ยินข่าวว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นได้ยินข่าวแป๊บแป๊บแบมแบมมาเข้าหูเข้าหางมานี่อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ชมบรรยากาศกันต่อไปนะครับ ก็ใครอยากชมต่อนะครับ ผมสามารถสนับสนุนพวกเราได้ในกลุ่มปิดนะครับผม อี พี พิเศษไม่เกี่ยวกับ อี พี สี่สิบห้า นะครับ
กล้องนะคะบอสค่ะอ้าขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะคะ วันนี้มีตัวแทนแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะที่รักและก็เมตตาน้องยูรินะคะ ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาที่เดินทางมาในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ต่างๆที่ให้โอกาสน้องยูรินะคะ วันนี้ก็มีเป็นอีกโอกาสหนึ่งเป็นอีกความทรงจำหนึ่งที่วันนี้เดินทางมาที่นี่นะคะ มาร่วมกัน แสดงความยินดีกับ Anniversary กับน้องยูริ หนึ่ง ปีสำหรับการก้าวเข้าสู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองนะคะ และ ทุกคนอาจจะเห็นภาพบรรยากาศต่างๆ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าแม่งานหลักสำคัญ นั่นก็คือบ้านฮัก เอฟ ซี น้องยูรินั่นเองนะคะ ที่สร้างสรรค์รังสรรค์งานดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งความทรงจำเป็นอีกหนึ่งการเฉลิมฉลองนะคะ ให้กับศิลปินที่ เอฟ ซี แม่แม่พี่ๆ เหล่านี้นะคะ รักชื่นชอบชื่นชม รวมไปถึงนะคะ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยที่รับชมในขณะนี้นะคะ ที่ส่งความรักความปรารถนาดีผ่านคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงเดี๋ยวอีกสักครู่ เราจะเข้าสู่กลุ่มปิดนะคะ เราจะได้เห็นกิจกรรมทั้ง ทุกๆกิจกรรมภายในกลุ่มปิดของเรานั่นเองนะคะ และในช่วงนี้ก่อนที่จะไปเจอกับน้องยูริและกิจกรรมอื่นๆของเรานะคะ เชิญทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรับชมนะคะสำหรับ Presentation ของเรานะคะ ในค่ำคืนนี้พร้อมหรือยังคะอ่าพนักงานเข้าไปใส่เนาะค่ะ คนเบิงพร้อมแล้ว คนเปิดท่านได้พร้อมจ้า อ่า <laughs> นะคะ เอาละค่ะนะคะ ก่อนที่เราอย่างที่บอกก่อนที่เราจะไปพบกับน้องยูริและกิจกรรมต่างๆ ที่ จัดเตรียมไว้ในค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้นะคะจากใจนะคะสำหรับ เอฟ ซี บ้านฮักน้องยูริจากแม่แม่พี่พี่ๆน้องยูรินะคะ ทุกท่านนะคะ ได้ทำ Presentation มาให้ทุกคนในที่นี่นะคะ ที่งานแห่งนี้รวมไปถึงทางบ้านที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดด้วยได้รับชมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ ขอนำทุกท่านขอเชิญทุกท่านรับชม Presentation จาก เอฟ ซี น้องยูริค่ะ นี่ นี่ก็คือภาพความทรงจำนะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับน้องยูริ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะที่ เข้าสู่ชายคาเข้าสู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันแรกคือวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ สิบเอ็ดเมษายนนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ก็เติบโตอีกหนึ่งก้าว นะคะที่ได้เดินทางมาตลอดหนึ่งปีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะและในช่วงนี้นะคะขอเชิญน้องยูรินะคะบนเวทีด้วยค่ะเชิญค่ะ อ่า เจ้าของงานไหมคะนี่อันนี้เจ้าของงานนะคะ แต่ต้องบอกว่า แม่แม่ เอฟ ซี ตั้งใจจัดงานนี้ให้นะคะอ่ะทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ
สวัสดีแม่แม่ทุกๆคนนะครับผมมาไก่ปานไดกับมาเนาะครับแม่เนาะ <laughs> ครับผมกะ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่มาร่วมงานกับน้องยูริเด้อครับ
ค่ะเอาบอสำนีก่อนนะคะในในช่วงแรกนะคะและในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่ามือนี้เอาฉันก็เป็นสองภาษาปะนี้เอาภาษาอะไรดีคะภาษากลางกลางแล้วกันเพราะวันนี้เห็นมาจากนนทบุรีมาจากกรุงเทพก็มีสมุทรสาครก็มีนะคะรวมไปถึงภาคอื่นๆด้วยนะคะวันนี้นะคะเราจะเริ่มกันด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าน้องๆน้องยูริของเรานะคะได้ไปทำงานนะคะเหนือกลางใต้ออกตก
ครับผม
ไปมาสู่จังหวัดแล้ว
แม่นครับ
นะคะขวัญอาจจะเสียขวัญอาจจะหายวันนี้ ประเพณี อีสานอันดีงามนะคะวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะสำหรับให้แม่แม่ เอฟ ซี รวมไปถึงผู้ใหญ่ของของเรานะคะได้นะคะ ผูกแขนนะคะสำหรับเรียกขวัญนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องยูรินะคะและในช่วงนี้นะคะใครอยากดูภาพบรรยากาศนะคะตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงจบกิจกรรมนะคะ เรียนเชิญเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะคะในช่วงนี้นะคะ